สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครัวยายอวยนะคะ วันนี้นำเสนอเมนู ต้มปลานิลใส่ผักกะแยงเนาะจ้ะเนาะ ไปรับชมกันเลยจ้า อันดับแรกเราก็ตั้งหม้อนะคะ ตั้งหม้อตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะจ๊ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดหัวข่านะคะ หอมแดงนะคะ แล้วก็มะขามเปียกนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกที่เราตำไว้นะคะ พริก หอมแดง กระเทียมนะคะ เกลือนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมากนะคะ มาเครื่องต้มยำเราข้นมากเลยนะคะ สมุนไพรทั้งนั้นนะคะ รอน้ำเดือดอีกรอบนะคะ นี่น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปเลยจ้า อันนี้เราทำปลาทั้งตัวเลยนะคะ เรากะว่าพอดีหม้อนะคะ แต่ว่าไม่นะคะ ปลาตัวใหญ่กว่าหม้อนะคะ ตัวใหญ่มากใส่หม้อไม่ได้เลยล้นนะคะ ปลาตัวนี้ประมาณ2 กิโลนะคะ สังเกตจากหางอยู่บนหม้อนะคะ ปิดหม้อไม่ได้นะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ รอจนกว่าน้ำจะเดือด ขั้นตอนนี้ต้องรอเวลานิดนึงนะคะ เนื่องจากหม้อเราเล็กนะคะ ปลาแน่นหม้อนะคะนี่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าน้ำเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ ค่อยๆเดือดแล้วนะจ๊ะนี่เดือดแล้วเราเร่งไฟนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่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 และใส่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 นะคะ ผักกระแยงนะคะ ที่พระเอกของเราจ้าใส่ใส่ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ผักกระแยงที่เราเตรียมไว้นะคะนี่ โอ้ยใส่ลงกลิ่นก็หอมเลยนะคะกลิ่นหอมไป3 บ้าน8 บ้านเลยนะคะนี่ต้มปลาใส่ผักกระแยงของเรานะคะ นี่หอมแล้ว ชิมเลยค่ะ ชิมเลย ขั้นตอนต่อไปเราก็ชิมรสค่ะ ชิมรสชาติเลยนะคะ สดโหกนะคะ แซ่บนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำปลาใส่ผักกะแยงของเรานะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อย ใครบอกไม่สุกนะคะ ตัวใหญ่ๆ นี้สุกนะคะ สังเกตหม้อเดือดมากนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องครัวยายอวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ